สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ kpop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันและเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับน้องใหม่มากๆเลยที่จะเดบิวต์มาในวันที่ ห้า มกราคมที่จะถึงนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสองนั่นก็คือวง H หนึ่ง-KEY นั่นเองนะครับทุกคน โดยสาวๆจากวง H1-KEY นะครับก็จะมาจากค่ายเพลง Hip Hop นะครับ Grand Line Entertainment แต่ว่าทางค่ายนะครับได้มีการก่อตั้งค่ายเพลง kpop ขึ้นมาอีกค่ายหนึ่งนะครับเพื่อมาดูแล H1-KEY เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับโดยมีชื่อค่ายว่า GLG นะครับทุกคนโดยทางค่ายหลักนะครับอย่าง Grand Line Entertainment เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับว่าเพิ่งได้มีการก่อตั้งค่ายเพลงเกี่ยวกับ kpop ขึ้นมานะครับเป็นค่ายเพลงที่มีชื่อว่า GLG แล้วก็ได้มีการพูดต่อนะครับว่ากำลังจะวางแผนที่จะเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ผ่านทางค่ายเพลงใหม่ภายในต้นปีหน้านะครับซึ่งก็ได้รวบรวมนะครับเหล่า ซี อี โอ เนี่ยที่มีความรู้แล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในวงการ kpop มากมายเลยนะครับมารวมอยู่ในค่าย GLG นี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประกาศมานะครับว่าทางค่ายจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกนะครับนั่นก็คือวง H1-KEY นั่นเองนะครับทุกคนโดยมีการประกาศวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการก็คือวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและในตอนนี้นะครับทางค่ายเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสมาชิกวง H1-KEY แล้วนะครับทุกคนโดยตอนนี้นะครับทางค่ายได้มีการปล่อยโปรไฟล์ member ออกมาแล้วนะครับเริ่มกันที่คนแรกนะครับสมาชิกคนแรกของวง H1-KEY นะครับมีชื่อว่าเยลนะครับทุกคนเป็นเด็กสัญชาติเกาหลีนะครับโดยเยลนะครับมีสิ่งที่อยากจะบอกกับแฟนๆนะครับที่รอติดตามเธออยู่ว่าสวัสดีค่ะน้องเล็กสุดน่ารักของ H1-KEY เยลค่ะพวกเรากำลังเตรียมตัวกันอย่างหนักมากๆคุณจะมอบความรักให้กับพวกเราเยอะๆใช่ไหมคะอยากจะเจอแฟนๆเร็วๆจังค่ะขอบคุณค่ะรักนะคะ สำหรับเยลนะครับมีชื่อจริงว่าฮันชินยองนะครับทุกคนเกิดในปี สองพันสี่ นะครับแล้วก็เคยเรียนที่สถาบัน เอส ดี เค Factory นะครับเยลเนี่ยยังเคยได้รางวัลนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจากโครงการ เจ วาย พี Open Audition ในปี สองพันสิบเก้า นะครับเยลเนี่ยยังเคยเป็น trainee ของค่าย เจ วาย พี นะครับแล้วก็เคยฝึกมาพร้อมๆกันกับ เจ วาย พี เอ็น นิจิยูนะครับแล้วก็ชีอึนจาก STAYC นะครับทุกคนโดยเยลเนี่ยผ่านการออดิชั่นนะครับเป็น trainee ของค่าย GLG ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะได้เดบิวต์ในวันที่ ห้า มกราคมของปีหน้าเลยนะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆแสดงว่าเยลเนี่ยจะต้องมีความสามารถแล้วก็มีความพร้อมมากๆเลยนะครับจากการเป็นเด็กฝึกจาก เจ วาย พี มาแล้วพอมาอยู่ใน GLG เนี่ยก็สามารถที่จะได้เดบิวต์ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสมาชิกคนที่สองนะครับของวง H1-KEY นะครับมีชื่อว่าชออีนะครับเป็นเด็กเกาหลีเหมือนกันส่วนสูงถึง หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรเลย Seoi เนี่ยจะชอบทำเบเกอรี่นะครับ แล้วก็เดินดูของสวยๆงามๆ สิ่งที่อยากจะบอกกับแฟนๆนะครับสำหรับ Seoi ก็จะมีดังนี้นะครับทุกคน สวัสดีค่ะ Seoi ค่ะ ฉันมีอีกมากมายหลายอย่างที่อยากจะแสดงให้คุณได้เห็น เท่ากับที่ฉันเตรียมมาอย่างหนัก คิดถึงความรักและความสนใจของทุกคนมากๆ แล้วเจอกันนะ นี่ก็เป็นข้อความนะครับที่ Seoi เนี่ยฝากถึงแฟนคลับ โดย Seoi เนี่ยเกิดปี สองพัน นะครับทุกคน แล้วก็เคยเป็น trainee ของค่าย วาย จี Entertainment มาด้วยนะครับ สมัยตอนที่ Seoi ยังอยู่ วาย จี เนี่ยก็เคยถูกฟอร์มนะครับให้อยู่ใน Girl Team B นะครับ และ member คนที่สามของวงนะครับก็คือ Riina นะครับทุกคน เป็นเด็กสัญชาติเกาหลีเช่นกัน แล้วก็มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะครับ สิ่งที่ Riina อยากจะบอกกับแฟนๆก็คือสวัสดีค่ะ ฉัน Riina นะคะ ฉันดีใจมากๆที่ได้มาทักทายในสถานะของ H ไฮคี ฉันอยากใช้เวลาอันมีค่ากับแฟนๆของฉันไวๆจัง คุณพร้อมกันหรือยังคะ ฉันเตรียมตัวอย่างดีเลยล่ะ ดังนั้นโปรดตั้งตารอมันมากๆ และก็รักมันมากๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ Riina นะครับได้มีการฝากบอกมายังแฟนๆ Riina นะครับมีชื่อจริงว่าอีซึงยอน เธอเนี่ยเคยเป็น trainee นะครับอยู่ในค่าย ดับเบิลยู เอ็ม และก็ยังเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Produce สี่สิบแปด ด้วยนะครับทุกคน โดยได้อันดับอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ถือได้ว่าเป็นสมาชิกในวงอีกคนนะครับที่มีความสามารถมากๆเลย แล้วก็มีประสบการณ์ในวงการมาแล้วพอสมควรเลยนะครับ และ member คนที่สี่นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆนะครับ เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกในวง H1-KEY ที่เป็นคนไทยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีข่าวคราวออกมาบ้างแล้วนะครับสำหรับสมาชิกคนที่สี่ โดย member ชาวไทยคนนี้นะครับมีชื่อว่าศีตลานั่นเองนะครับทุกคน หรือชื่อจริงว่าศีตลา วงกระจ่างนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นๆกับนามสกุลนี้นะครับ น้องลูกหนังนะครับเป็นลูกสาวฝาแฝดนะครับของพี่ตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่างนั่นเองโดยลูกหนังนะครับก็จะมีพี่สาวฝาแฝดอีกหนึ่งคนมีชื่อว่าลูกหนุนนะครับ ลูกหนังนะครับเคยเป็น trainee ของค่าย Lion Heart นะครับ แล้วก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย อีวา Women's University นะครับทุกคน ถือได้ว่าเป็น member ชาวต่างชาติคนเดียวเลยนะครับในวง H1-KEY และก็ยังเป็นออนนี่พี่ใหญ่ที่สุดในวงด้วยนะครับ ลูกหนังเนี่ยสามารถพูดได้ถึงสี่ภาษา สามารถร้องได้แรปได้นะครับ มีความสามารถรอบด้านมากๆเลย แถมลูกหนังเนี่ยยังมีส่วนสูงนะครับ แล้วก็มีหุ่นเนี่ยที่เหมาะกับการเป็นนางแบบมากๆ แต่หลายคนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวไทยนะครับ รวมไปถึงแฟนคลับเกาหลี หรือว่าชาวอินเตอร์เนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับ ที่พอได้ทราบนะครับ ประวัติความเป็นมารวมไปถึงความสามารถของลูกหนังเนี่ย หลายๆคนก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันที่เด็กๆเนี่ยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการกันมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ H1-KEY เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับ ที่มีกระแสถูกพูดถึงในโลกโซเชียลกันอย่างมากๆเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปวง H1-KEY เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เลยนะครับสำหรับค่าย GLG นะครับหรือว่า Grand Line Group นั่นเองนะครับทุกคน ยังไงนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของเด็กๆทั้งสี่คนในวง H1-KEY เนี่ยก็มารอวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการของสาวๆกันในวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อดใจรอกันแค่อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะได้เจอกับเด็กๆ H1-KEY ทั้งหมดแล้ว ยังไงนะครับก็มารอเป็นกำลังใจ ให้กับ H1-KEY ทั้ง สี่ คนนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเด็กไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถมากๆ และตอนนี้เนี่ยกำลังจะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับ เป็นสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปของทาง kpop นะครับ ตอนนี้นะครับแทงกุกไลน์เนี่ยก็จะได้ต้อนรับสมาชิกไอดอลชาวไทยอีกคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับวง H1-KEY กันนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast ของเราด้วย แล้วก็หากมีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ H1-KEY เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ